ค่ะสวัสดีค่ะ มื้อเที่ยงนะคะ มาม่าหมูสับ เพื่อกับข้าวลูกชิ้น5 ไม้
พี่ปูอันนี้อะไรอ่ะ
แล้วปูกินอย่าไปวุ่นวายเอาเก้าอี้มานั่งไป
เหมือนพี่ไกด์เลยนี่ไงเหมือนพี่ไกด์หมูสับ มาม่าหมูสับครับ เหมือนพี่ไกด์แหละ กินเยอะๆนะลูก
ครับ
อย่าเอามาเล่นลูกเดี๋ยวกระเด็นเข้าตาแสบ ไปเอาเก้าอี้มานั่งนู่นไป พี่ลากมานั่งใกล้ๆแม่นี่ นั่งนี่
ข้าวเจาะข้าวยัง ไม่เหนียวอะ
กินแล้วก็นอนนะ ไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขา ข้างในอ่ะ
เด็กไหม
ลุงเด็ดเข้าห้องน้ำ อันนี้ยิงอ่ะตัวเองอยากกินมาม่าก็กินไป กินให้หมดเลยนะ อร่อยเปล่าแม่ชิมดิ
เก่งมากลูกเก่ง
อร่อย
รักเหมือนลูกแหละกินไปเถอะ ก็ใส่พริกให้เขา
ไก่กินไม่ได้ พี่ใส่แต่ไอ้พวกเครื่องปรุงอันเนี้ย
ไม่ก็เห็นทำเผ็ดเมื่อกี้ ก็คือพี่อ้อใส่เขา
เมทันกินเผ็ดได้
กินแต่ผง
อันนี้กินแต่ผงปรุง โอเค เยี่ยม กูด
ช่างกันดู ออกไป
บอกแล้วเหรอ
ออกไปถ้ามีอะไรขึ้นมาติดคุกเลยเนี่ย เวลาทำงานให้กลับบ้าน คุกชัดๆ
แต่เข็มนี่มันไม่เป็นไรแค่เจ็บแขนอย่างเดียวนี่
เป็นนะเข็มสอง
เป็นเปล่า
แล้วแต่คนใช้อะ
ห้ามเหนื่อยห้ามเหนื่อยแล้วป้องกันไว้ก่อน
ห้ามเหนื่อยห้ามเหนื่อย
มันไม่เหมือนเข็มแรกเข็มแรกมันจะ
จับอะไรแม่
ตัดหอย
เพลีย
ฮะ
ตัดหอย
จับหอยใคร
ก็เห็นเนาะ
หอยไง
เข็มสองคน เข้าโรงพยาบาลบ่อย
แต่ว่าเข็มสองอันตรายนะ
ห้ามไม่เหนื่อยดีที่สุดพี่เสน่ห์ ป้องกัน
มันเหนื่อยไม่ได้หรอกห้ามออกแรงแขนที่ฉีด เดี๋ยวยามันจะย้อน
เออกินกินนะ
เมื่อวานพี่ฉีดมาพี่ยังนั่งกินเบียร์ที่บ้านเลย
คนแข็งแรง
เคี้ยวให้หมด
ตอนฉีดก็รอบ4 ขวด กินหึงมาเลยดีได้ชามะนาวเป็นแก้วหนึ่ง พี่ชายนรงค์บอกโอ้โหไม่รักตัวเองเลยว่ะ กินหึงเลยฉีดเสร็จฉีดก่อนเดินไปซื้อข้าวขาหมูมา หิวข้าว
แต่แกกินข้าวได้นะพี่เสน่ห์
พี่เสน่ห์กินข้าวได้
กินเรากินข้าว
กินข้าวได้ คนกินข้าวได้ไม่เป็นไรหรอกกู
อืม เหมือนตาเห็นปะตาแข็งแรง
อืม แข็งแรงแล้ว
กินข้าว
กินข้าวได้อ้วน
ตอนแกกินเหล้ากินเบียร์แกก็กินข้าว แกมาเสียตรง
คนกินเหล้ากินเบียร์ถ้ากินข้าวได้ไม่เป็นไร
แกมาเสียตรงเนี่ยดูบุหรี่ไอนี่แหละ
นั่งกินดีๆจะหนูจะลุกไปไหน นั่ง นั่งนี่มา นั่งนี่ อิ่มแล้วเหรอ ไม่อิ่มก็มา
อิ่มบ้างไหมเอออิ่มเป็นบ้างไหม
อิ่มยัง อิ่มแล้วน่ะเกินหินน่ะ สมควรอิ่มแหละ ข้าวสองถ้วยแล้วนี่มากินอีกมาลูกมา
พอหายอยาก
มากินอีกมาลูกมา มากินอีกมา มาเร็ว มาเร็วๆเดี๋ยว
กินข้าวกับอะไรลูก
กินข้าวกับไอ้นี่ข้าวจานน้ำไข่เค็ม
อืม ข้าวต้ม
ข้าวสวยนี่หุงนี่แหละพี่ใส่น้ำเย็นไป มาลูกมาอย่าเปียให้ไข่เค็มเมื่อเช้าเนี่ยไปเล่นกับยายเปีย
เด็กเก่งน่ารักเนาะ ชอบห้อง ยอมรับเลยเขาเป็นคนน่ารัก
มาลูกมาเดี๋ยวตอนเย็นน้องมาเล่นด้วยมาเร็ว
เดี๋ยวไปทางเอาไปเล่นด้วยครับ
มาเร็วเดี๋ยวตอนเย็นน้องมาเล่นด้วย ออกมากินมา อิ่มยัง
ลงเองก็ได้
เอาไม่กินแม่กินแล้วนะ
สงสัยอิ่ม
ฮะ
สงสัยอิ่ม
ติดต่อไม่ได้ใช้
อืม ใครเอามา
ไม่
เอาอีกไหม ไม่เอาอิ่มแล้ว
เพราะอะไรรู้ป่ะ ออกไปถ้ามีอะไรขึ้นมา
กินไม่ได้แล้วแม่ใส่พริกแล้ว เดี๋ยววันนี้จะทำให้พี่เสน่ห์ทำกล้วยบวชชีเดี๋ยวดูกล้วยก่อนว่ากล้วยพอทำได้ยัง
กล้วยยังไม่สุกเหรอ
สุกแล้วป้าพรเอามาให้พี่อีกเมื่อวานเนี่ยหวีหนึ่ง
อืม
ดูไหม
เผ็ด
ดูไหม
นะปูเผ็ด
อะไรนะ
ดู
ดูอะไร
จะมาเฉยๆ ไอ้กินด้วย
เผ็ดแล้วเป็นไรวะล่ะเดี๋ยวร้องนะเผ็ด
เผ็ดเผ็ดนะปูใส่พริกแล้ว ก็ กล้วยที่ยายส่งมาจากบ้านน่ะ
อืม
ก็แบ่งให้พี่อ้อยพี่เดชก็ตัดไอ้ลูกสุกๆออกเนาะก็ให้แต่ดิบๆไปพี่อ้อยพี่เดช
ค่ะ
ปูพี่แมวป้าพรแค่เนี้ย มันก็เหลือหน่อยนึงเพราะว่า ตัดลูกสุกออก ลูกสุกลูกเละออก ก็แบ่งกันคนละหน่อยแล้วเมื่อวานนี้แกก็ เอามาส่งคืนหวีหนึ่งแกมาจากสุพรรณไงแกไปงานศพ เดี๋ยวดูก่อนวันนี้ดูก่อนพอทำได้ยัง ถ้าทำได้ก็ทำ
เด็ดไม่ทำหรอกค่ะ
อันนี้เหลือเหรอ
กินสองชิ้นใช่ไหม
ทำอะไรกินกันตอนเช้า
ซื้ออะไรอีกอ่ะ
ไม่ทำพี่เสน่ห์ซื้อของไอ้กับข้าวตลาดนัดเมื่อวานเนี้ยมา
อ๋อ
ไม่ทำ
แค่อะไร
เอาอะไรอีก
อะไรมาแช่ ลูกเธอเอานมช็อกโกแลตมาแช่เหรอ แล้วหกเต็มตู้เลยอ่ะ
แล้วเมื่อคืนนี้ใครเปิดตู้เย็นปิดไม่สนิท
ใคร
เช้ามา น้ำหยดติ๋งติ๋งละลายหมดเลย
ใคร
ไปค่ะ
ไกด์หรือพ่อ
ได้
พ่อแหละไม่ใช่ไกด์หรอกไกด์นอนแล้ว
ได้เลยได้เลย
อืม
ว้าว
เอาน้ำมาพ่อกินหน่อยนะเด็ก
หัวใจ
สองคนนั่นแหละ
เร็วๆนะ เร็วๆสิ
พี่เสน่ห์แหละไกด์นอนแล้ว
พรุ่งนี้พ่อมาบ่ายนะ
ไปไหนอ่ะ
เช้าส่งเชียร์เข้าหอ ซื้อ
อ้
ขนที่นอนกลับ ออมกลับ
กลับนู่นเหรอ
กลับหอ
ไม่ต้องมาก็ได้พรุ่งนี้อ่ะกว่าจะได้มา
ก็ส่งเสร็จก็วนมา ออกมอเตอร์เวย์มาขึ้นมอเตอร์เวย์มาตรงนี้ พรุ่งนี้ต้องไปแก้นี่หลักแต่แอดเอาหลักเขตทางไปปักในที่ดินเขา เขาโทรไปที่เขตโทรไปที่ดินเนี่ย เขาโทรมาจวกอยู่เนี่ย
พี่แอดตลกอ่ะ
หลักหมุดก็มีนั่นไปปักเข้าในที่ดินเขา
เอาไม่ดูหลักหมุดน่ะได้บอกแกว่าดูหลักหมุดเราของเรานะ
เขาก็ไม่รู้ว่านั่นเนี่ยเขาก็โทรไปที่ดิน ที่ดินบอกลงไปเช็คเขตเอาเขตโทรมาอีก ไปปักในที่เขา จะฟ้องเอา
บอกพี่แอดสิพี่แอดดูหลักหมุดของเรานะดูหลักเขตของเราเนี่ย ต้องย้ำแกเพราะแกไม่รู้
เลยยื่น